สวัสดีเจ้า เฮามาสรรเสริญพระกำของพระเจ้าตวยกั๋นในวันนี้เนาะเจ้า ก็บทสุภาษิตบทตี้ 27 โอ้ เกือบจบแล้วเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าตี้เฮาได้มาอ่าน ได้มาฟังพระกำของพระเจ้าตวยกั๋น ตี้มาใจ๊เวลากับพระเจ้าตวยกั๋น มาเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าตวยกั๋น ขอบคุณพระเจ้าตี้พระเจ้าจะสอนเฮาในวันนี้ โดยเฉพาะกำว่าอย่าอวดเถิงวันพรุ่งนี้ โอ้ สรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า บางทีเฮามีแผนก๋านของเฮาเอง ก็ขอแผนก๋านของเฮานั้นพระเจ้า ตี้มันบ่เป๋นน้ำพระทัยของพระองค์ ก็ขอพระองค์เอาออกไปจากของหมู่เฮา แต่ขอพระองค์ใส่จิตใจ๋ความคิดของวันเวลาของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเฮา ขอจ้วยเฮาพระเจ้า ตี้เฮาจะเปิ้งปาพระองค์พระเจ้า ตี้เฮาจะยกพระองค์ จะเจื้อวางใจ๋ในพระองค์พระเจ้า ตี้เฮาจะบ่โอ้อวดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ของเฮา วันเวลาของเฮา อนาคตของเฮา เฮาขอฝากไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ฝากไว้ในน้ำพระทัยของพระองค์พระเจ้า พรุ่งบ่าพูกนี้จะเป๋นจาใด เฮาฝากไว้กับพระองค์ เฮาเจื้อและไว้วางใจ๋ในพระองค์พระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าตี้คอยตักเตือนหื้อเฮาพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า เฮาขอบคุณพระเจ้า ตี้พระเจ้ายังนึกเถิงเฮา หื้อถ้อยกำของพระองค์เข้ามาสอนเฮา แล้วก็ตักเตือนเฮา ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าในพระนามพระเยซู ขอบคุณพระวิญญาณเจ้า ตี้พระองค์จะกล่าวทุกสิ่งทุกอย่างด้วยถ้อยคำของพระองค์ผ่านปากของลูกในวันนี้ ก็ขอพระคำของพระองค์จ้วยชำระจิตใจ๋ของเฮา แล้วก็จ้วยหื้อเฮาได้เติบโตและเดินไปกับพระองค์ด้วยความสะอาด แล้วก็บริสุทธิ์ต่อพระพักตร์ของพระบิดา แล้วขอนำเฮาเข้าใก้พระเยซู หื้อเฮาได้เป๋นเหมือนตี้เข้าสนิทอยู่ในพระเยซู ตี้เฮาจะเป๋นกิ่งไม้ตี้ติดอยู่ในเถา ติดในต้นของมัน เปื้อเฮาจะเติบโตและเกิดผล เปื้อละขอหื้อเฮานั้นพระเจ้า ตี้ต้นใดตี้ใดตี้กิ่งก้านใดนั้นตี้มันต๋าย ตี้มันบ่ค่อยเติบโตนะ ขอพระองค์ทรงตัดแต่งและแต่งปูนหื้อเฮา เปื้อเฮาจะได้เกิดดอกออกผล เปื้อเฮาจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า ข้าบิดาเจ้า ลูกอธิษฐานและขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณตี้จะสอนและตี้จะกล่าวในจิตใจ๋ของเฮา เปิดหูเปิดต๋าใจ๋ฝ่ายจิตวิญญาณของเฮา หื้อเฮาเข้าใจ๋ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าสูงสุด โอ้ สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซู ขอบคุณพระวิญญาณ ฮาเลลูยา สุภาษิตบทตี้ 27 อย่าคุยอวดเถิงพรุ่งนี้ เพราะเจ้าบ่ฮู้ว่าวันนึ่งๆ จะนำอะหยังมาหื้อพ่อง จงหื้อคนอื่นสรรเสริญเจ้า และบ่ใจ้ปากของเจ้าเอง หื้อคนต่างถิ่นสรรเสริญ บ่ใจ้ฮิมฝีปากของเจ้าเอง หินก็หนัก และทรายก็มีน้ำหนัก แต่ก๋านยั่วเย้าของคนโง่ก็หนักยิ่งกว่าตึงสองอย่างนั้น ความพิโรธก็ดุร้าย ความโกรธก็ท่วมท้น แต่ใผจะยืนต่อหน้าความริษยาได้ เอเมน ว่ากั๋นต่อหน้า ดีกว่าฮักกั๋นลับ บาดแผลตี้มิตรทำก็สุจริต แต่ก๋านจูบของศัตรูนั้นมากเกินความจริง บุคคลตี้อิ่มแล้วน้ำผึ้งก็น่าเบื่อ แต่สำหรับผู้ตี้หิว ทุกสิ่งตี้ขมก็กลับหวาน คนตี้เจิญไปจากบ้านของตน ก็เหมือนนกตี้เจิญไปจากรังของมัน น้ำมันและน้ำหอมกระทำหื้อใจ๋ยินดี และคำเตือนสติอันอ่อนหวานของเปื้อนก็เป๋นตี้น่าจื้นใจ๋ อย่าทอดทิ้งมิตรของเจ้าและมิตรของบิดาเจ้า และอย่าไปตี้เฮือนปี้น้องของเจ้าในวันลำบากยากเย็นของเจ้า เปื้อนบ้านตี้อยู่ใก้ดีกว่าปี้น้องตี้อยู่ห่างไก๋ บุตรชายของเฮาเอ๋ย จงฉลาดและกระทำใจ๋ของเจ้าหื้อยินดี เมื่อเฮาจะตอบบุคคลตี้ตำหนิเฮาได้ คนอย่างฮู้หันอันตรายและซ่อนตั๋วของเขาเหีย แต่คนเขลาเดินเรื่อยไปและฮับอันตรายนั้น จงยึดเสื้อผ้าของเขาไว้เมื่อเขาเป๋นประกั๋นหื้อคนอื่น และยึดตั๋วเขาไว้เมื่อเขาฮับประกั๋นหญิงต่างด้าว บุคคลตี้ตื่นแต่เจ๊ามืดไปอวยพรเปื้อนบ้านด้วยเสียงดัง เขากลับจะหันว่าเป๋นกำสาปแช่ง ฝนย้อยแปะๆ บ่หยุดในฤดูฝนฉันใด แม่ญิงตี้ขี้ทะเลาะก็เหมือนกั๋นฉันนั้น ฮาเลลูยา ตี้จะยับยั้งเธอก็เหมือนยับยั้งลม หรือกอบน้ำมันด้วยมือขวา เหล็กลับเหล็กได้ คนนึ่งก็ลับเปื้อนของตนได้ บุคคลตี้ดูแลต้นบ่าเดื่อจะได้กิ๋นผลของมัน และบุคคลตี้ระแวดระวังนายของตนจะได้ฮับเกียรติ เอเมน ในน้ำคนหันหน้าคนฉันใด ความคิดของคนก็ส่อคนฉันนั้น ฮาเลลูยา แดนผู้ต๋ายและแดนพินาศบ่ฮู้จักอิ่ม ต๋าของคนก็บ่ฮู้จักอิ่ม เบ้ามีไว้สำหรับเงิน เตาถุงมีไว้สำหรับทองคำ คำสรรเสริญของคนจะพิสูจน์คน เอาคนโง่ใส่ครกต๋ำด้วยสาก พร้อมกับข้าวต้ม คนโง่ก็ยังโง่อยู่นั่นเอง จงฮู้ความทุกข์สุขของฝูงแพะแกะของเจ้าหื้อดี และจงเอาใจ๋ใส่ฝูงโคของเจ้า เพราะความมั่งคั่งบ่ได้ทนอยู่ได้เป๋นนิจ และมงกุฎทนอยู่ได้ทุกชั่วชาติพันธุ์กา เมื่อเก็บหญ้าแห้งไปแล้ว และหญ้างอกใหม่ปรากฏขึ้นมา และเขาเก็บผักต่างๆ ตี้ภูเขากั๋นแล้ว เมื่อนั้นลูกแกะจะหื้อเสื้อผ้าแก่เจ้า และแพะก็จะเป๋นก้านา จะมีนมแพะเป๋นอาหารแก่เจ้าเพียงพอ ทั้งเป๋นอาหารแก่ครัวเรือนของเจ้า และเป๋นเครื่องยังชีพสาวใจ๊ของเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า โอ้ ฮาเลลูยา พระบิดาเจ้าค่ะ พระวิญญาณเจ้า พระเยซูเจ้า พระวิญญาณเจ้า ถ้อยกำของพระองค์นั้นเป๋นจริงทุกประก๋าน หันได้เลยพระเจ้า หันเป๋นภาพเลยพระเจ้า ขอขอบคุณพระเจ้า โอ้ สรรเสริญพระเจ้าในกำสอนวันนี้ ขอหื้อเฮาได้เอามาเก็บมาใจ๊ พระเจ้าจ้วยเฮา พระเจ้า ตี้เฮาจะได้ตึกตรองถ้อยกำของพระองค์ตี้เฮาได้ยินได้ฟังได้อ่านในวันนี้พระเจ้า ตี้เฮาจะบ่เป๋นเหมือนคนโง่ แต่เฮาจะเป๋นเหมือนคนชอบธรรมตี้มีสติปัญญาตี้มาจากพระองค์พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าตี้สอนเฮาในวันนี้ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมน